นะครับ แล้ววันนี้ภาคภูมิใจยังไงบ้างรู้สึกว่าวันนี้มารับ3 เดือนติดแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามีช็อตเด็ดในเรื่องของรับไอ้ตั๋วล่องเรืออีกด้วยนะเดี๋ยวรอบต่อไปนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับคราวนี้นะครับเราภูมิใจแล้วใช่ไหมครับแล้วคิดว่าเป้าหมายเดือนหน้าเอาอีกไหม
ค่ะ เอาค่ะ
ตบมือให้แม่อุทัยหน่อยครับ นะครับเชิญแม่อุทัยลงเลยนะครับ เดี๋ยวครับพี่ยาใกล้ๆเลย นะครับถ้าอยู่ใกล้ก็มาก่อนเลยพี่ยาบอกหน่อยนี่ออกจากโรงงานกี่โมง
เข้ากะเช้า
อ๋อนี่ก็เช้านี่คือลาใช่ไหม
อันนี้มาเฉยๆครับ
เอามาเฉยๆเลย บอกหน่อยชื่ออะไร
ผมคุณสุริยาผู้ทองครับ
แล้วก็ทำอาชีพอะไร นะครับแล้วก็ทำอาชีพอะไรครับ
ทำงานโรงงานครับ
แล้ววันนี้คือถามหน่อยว่าทำไมตัดสินใจมาทำธุรกิจเพราะมิตรเพราะมันดียังไง เพราะว่าแฟนสวยขึ้น
แฟนทานกาแฟครับ
แล้วเป็นไงครับ
สุขภาพดีครับแข็งแรง
ไหนแฟนยืนหน่อยแฟนยืนหน่อยแฟนยืนหน่อย
วิทยายืนหน่อยครับ
นะฮะประทับใจตรงไหนประทับใจที่แฟนสวยขึ้นหรือประทับใจที่ผลิตภัณฑ์เราดีขึ้น
ผลิตภัณฑ์ดีขึ้นครับ
ผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับแฟนดีขึ้นด้วย
ด้วยครับแล้วก็แฟนดีขึ้นด้วย
นะครับแล้วที่สำคัญคือได้กี่รอบแล้วครับครั้งนี้รอบที่
สามครับ
3แล้วภูมิใจยังไงบ้างมีความภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจครับ
รู้สึกยังไงบ้างผมถามหน่อยว่าเพราะวิทยาส่วนใหญ่แล้วอะ ทำงานโรงงานมาทั้งชีวิตวันนี้ได้ตำแหน่งตรงนี้รู้สึกยังไงบ้างภูมิใจป่ะ
ภูมิใจครับ
แล้วคิดว่ารอบต่อไปจะทำอีกไหมเดือนที่4
เอาครับ
ตบมือให้พี่ยาหน่อยครับสุริยานะครับเชิญเลยครับ ต่อมาเลยครับเชิญคุณพี่เลยครับนะครับ ชื่ออะไรนะครับแล้วก็อาชีพทำอะไรอยู่
สวัสดีค่ะดิฉัน
ไม่เป็นไรครับใกล้ๆหน่อย
ชื่อรัชนีแสงสีทองค่ะ
ครับ
มีอาชีพขายข้าวแกงในตอนเช้าค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะที่ตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจพร้อมมิตรก็คือหนึ่งผลิตภัณฑ์ของเขาดีมากเลยค่ะตอบโจทย์ทุกอย่างที่ดิฉันได้
ครับ
เจ็บป่วยขึ้นมา
ครับ
ผิวพรรณ ทุกอย่างดีค่ะแล้ว
ครับเปรียวพันธ์ดีขึ้น คราวนี้ผมถามหน่อยว่ารู้สึกยังไงบ้างกับการที่ได้รับตำแหน่งเนี้ย คือผมเข้าใจว่าพี่ทำขายข้าวแกงมาตลอดเลยไหมครับหรือหลายอาชีพหรือข้าวแกงมาตลอดเลย
ก็หลายอาชีพนะคะ
ครับแต่รู้สึกยังไงบ้างครับอยู่ดีวันนี้บริษัทอ่ะคือให้ตำแหน่งเพิ่มมากขึ้นครับนักขายมือทองทุกๆเดือนเนี่ยรู้สึกดีไหม
รู้สึกดีค่ะแล้วก็ดีใจ
ครับ
ที่ได้มารับรางวัลที่นี่มีความภูมิใจ ที่ตัวเองมีความสามารถที่ได้มาอยู่จุดนี้
อ่า ครับ
ค่ะแล้วก็ทำให้เรามีรายได้
นะครับ
รายได้เสริมอีกช่องทางหนึ่งค่ะ
ครับโอเคครับขอบคุณพี่ด้วยครับเห็นไหมครับค่าของคนอยู่ที่ผลของ นะครับเดี๋ยวเชิญต่อไปเชิญคุณพี่เลยครับ ขอโทษนะบางทีไม่ได้คุยก็เลยไม่รู้จักชื่อนะครับเรียกว่าคุณพี่แล้วกันนะครับ คุณพี่ชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ นภารัตน์ถี่ถ้วนนะคะ
ครับอ่า
ที่เพิ่งปลดเกษียณมานะคะ
อ่าครับ
เมื่อก่อนทำงานรัฐวิสาหกิจนะคะ
ครับอ่า
ค่ะพอเข้ามาตรงนี้รู้สึกประทับใจผลิตภัณฑ์นะคะ
ครับอ่าครับ
เพราะดูแลเกี่ยวกับครอบครัวก่อน
ครับ
ค่ะผลิตภัณฑ์ทุกตัวของเขา
ฮะ ครับ
สามารถตอบโจทย์ได้ดีเลยค่ะเพราะพี่สาวเป็นไตอยู่
ครับ
แล้วรับประทานแล้วเห็นผล
อ่าครับ ครับ
ก็เลยบอกต่อ แล้วก็อยากสร้างรายได้
ครับ
พอเข้ามาตรงนี้ก็โอเคนะคะ
ครับ
ก็มีได้บ้าง
อ่า ครับ
ค่ะ แต่ก็จะตั้งใจและจะปฏิบัติต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ
แล้วก็จะทานต่อไป
แล้ว แล้วพี่รู้สึกไงบ้างครับวันนี้ได้นักขายมือทองแล้วก็ทุกๆเดือนพี่ก็ได้ทุกเดือนอยู่แล้วนะครับรู้สึกไงบ้างครับ
อ๋อ ค่ะ รู้สึกประทับใจค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณบริษัทนะคะที่จัดทำอะไรดีๆ
อ่านะครับ
ตรงนี้ให้กับทุกคนสมาชิกทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะคะ
อ่าครับตบมือให้กับพี่หน่อยครับเดี๋ยวเชิญต่อมาเลยครับพี่คนนี้เชิญครับนี่หลายคนนี้คือทุกเดือนเหมือนกันนะนะครับชื่ออะไรบอกหน่อยครับ
ค่ะ
ชุลีพรนะคะศรีสุวรรณพัฒน์ค่ะเป็นอาชีพแม่บ้านค่ะ
ครับ ครับอ่า
ก็ที่ตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจตรงนี้นะคะ
ครับ
ก็จะเห็นผลกับคนรอบๆข้างอะค่ะ แล้วก็กับตัวเองด้วยค่ะที่ได้ทาน
อ่า ครับ
แล้วก็คนรอบข้างเขาก็ได้ทาน แนะนำให้ทานก็เห็นผลด้วยกับตาตัวเองอะค่ะ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจเข้ามาทำตรงนี้อะค่ะ
อ่า ครับ
ก็ดีใจนะคะที่ได้โปรนักขายมือทองอะค่ะ
ครับ
ก็จะพยายามทำต่อไปค่ะเรื่อยๆค่ะ
อ่า ครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับที่ผมฟังมาเกิดจากผลิตภัณฑ์ดีนะแต่ผลิตภัณฑ์ดีไม่เท่าเข้าใจและมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ดีสามารถขายได้นะฉะนั้นส่วนใหญ่เข้ามาเพราะรายได้ถูกไหมครับ
ใช่
เพราะเชื่อมั่นว่าสินค้า
ดี
ดีขอบคุณพี่ด้วยครับ นะครับเดี๋ยวเชิญต่อเลยพี่พรรัตน์ เชิญเลยครับพี่พรรัตน์
ดิฉันพรรัตน์จุนมีสมปลื้มค่ะ
อ่าครับ ทำอาชีพอะไรมาก่อน
ตอนแรกก็ทำบริษัทแล้วก็ตกงานบริษัทเลิกจ้างก็
อ่า ครับ
มาทำขนมหวานเปียกปูนกะทิสด
อ่าครับ
แล้วก็มันพอดีเราก็ไม่อยากจะทำอะไรแล้วเพราะว่ารู้สึกว่า
ครับ
ต้องลงทุนอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เลยพอดีมีเพื่อนคนหนึ่งซื้อกาแฟให้กินเราก็ชอบกินกาแฟมันก็อร่อยมาก
อ่าครับผลิตภัณฑ์ดีผลิตภัณฑ์ดีครับ
แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ดีตอนนั้นก็ติดใจแล้วล่ะแต่ทีนี้มาเข้าซูมแล้วเจอท่านประธานพูดเสมอเลยเราไม่อยากทำเพราะว่าเราไม่มีความพร้อม
อ่า อ่า
ท่านประธานก็จะพูดว่าใครไม่มีความพร้อมมาต้องทำไม่งั้นเศรษฐกิจมันจะไม่ดีรายได้เราจะไม่ดีเราจะช่วยเหลือครอบครัวได้ยังไง
อ่า อ่าครับ
แต่พอเข้ามาทำปุ๊บก็มาสัมผัสผลิตภัณฑ์โอ้โหแบบ
สุดยอด
สุดยอดมาก
อ่าครับ
ทั้งครอบครัวเราอ่ะพ่อเราเรากินเราก็เลย
ทานดีดีหมดนะครับ
บอกตรงๆว่าสุดยอดแล้วก็จะ
แล้วภูมิใจยังไงมั่ง
ก็ภูมิใจที่เราได้นำเสนอแบบ
ครับ
เหมือนเป็นธุรกิจบุญนะ ถ้าเขาสุขภาพดีเราก็มีความสุ
อ่าครับได้ช่วยเหลือคนนะครับ ครับงั้นขอบคุณพี่พรรัตน์ด้วยครับตบมือให้พี่พรรัตน์นะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเชิญพี่ผิงเลยครับ พี่ผิงใกล้ๆ มานะครับครับ
สวัสดีค่ะ พัฒสามนวรรัตน์พรพัฒน์ผิงค่ะ
ครับ พี่ผิง อาชีพเก่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ครับ ตอนนี้ก็ทำพร้อมมิตร 100% คราวนี้ถามก่อนว่าทำไมถึงใส่ใจมาทำพร้อมมิตรภูมิใจยังไงและรู้สึกยังไงมั่งที่ตัดสินใจมาทำอ่ะเพราะว่าวันนี้ผมก็เชื่อว่าพี่ผิงอ่ะมีคนมาชวนเยอะเนาะแต่วันนี้ทำไมถึงเลือกพร้อมมิตรบอกหน่อยว่ามันดียังไง
อันดับแรกเลย
อันดับแรก
ก็ ภูมิใจในตัวท่านประธานและท่านรอง
ครับ ครับแล้วต่อมาผลิตภัณฑ์ดี
ต่อมาก็ผลิตภัณฑ์ดีค่ะ
ใช้เองเห็นผล
ใช้เป็นเห็นผล
นะครับก็เลยตัดสินใจแล้ววันนี้หลายๆบริษัทผมเชื่อว่าก็ไม่แทบจะไม่มีอย่างนี้นะที่บริษัทจะ offer มาให้อะไรพวกนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะทุกคนในตรงนี้ครับส่วนใหญ่ก็ได้คอมมิชชั่นจากบริษัทจ่ายแล้วใช่ไม่ใช่ แต่วันนี้บริษัทให้เพิ่มดีไม่ดี งั้นตบมือให้กับประธานและรองประธานหน่อยครับนะครับที่ให้เพิ่มมานะครับแล้วภูมิใจไหมครับได้ทุกเดือนอย่างเงี้ยครับ
ภูมิใจค่ะ แล้วก็จะทำต่อไปถึง6 เดือนค่ะ
แล้วคิดว่าอ๋อถึง6 เดือนไม่ต้องพูดแล้วคิดว่าเดือนหน้าจะทำไหมเพราะ6 เดือนแน่นอนครับตบมือพี่พิงหน่อยครับ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเชิญ มาก่อนเลยมา <laughs> นึกชื่อทีมงานไม่ออกมาตุ๊กตา <laughs> นะครับชื่ออะไร
ชื่อบุญเสริมเกิดสิริค่ะ
ทำอาชีพอะไรเอ่ย
ขายประกันอยู่ค่ะ
วันนี้ดูนะครับคนที่ทำประกันอยู่นะครับวันนี้ทำไมตัดสินใจมาทำธุรกิจพร้อมมิตรเพราะอะไรนะครับมาทำเสริมแล้วเรื่องธุรกิจพร้อมมิตรด้วยเพราะอะไรเอ่ยครับ
ก็ที่เข้ามานะคะ ก็มีหลายเรื่องค่ะ
ครับ
ทั้งเรื่องสุขภาพ
สุขภาพ
ทั้งเรื่องรายได้
เรื่องรายได้ครับ
บริษัทพร้อมมิตรมั่นคงมากค่ะ แล้วก็สินค้าดี
นะครับ ครับ
ค่ะดีทุกอย่างค่ะ
ครับ
ก็ประสบกับตัวเองนะคะ
ครับ
ก็ตอนแรกกระเพาะอะไรไม่ค่อยดีเนาะทานใช่ค่ะ
ดีขึ้น
ก็เลยดีขึ้นนะคะทานเซรามีค่ะ
ครับ แล้วภูมิใจไหม
ก็เลยดีขึ้น และภูมิใจมาก
ผลิตภัณฑ์ดีแล้วรู้สึกยังไงบ้างพอผลิตภัณฑ์ดีเลยกล้าบอก
ค่ะ บอกต่อ
ต่อ บอกต่อกับลูกค้าใครลูกค้าที่ขายประกันนั่นแหละถูกไหมครับไปขายประกันด้วยเอาผลิตภัณฑ์เราไปขายด้วยอย่างนี้ก็ดีไหมดีนะครับแล้วเสร็จแล้วภูมิใจไหมที่ได้นักขายมือทอง
ลูกค้าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ดีค่ะ ภูมิใจมากค่ะ วันนี้ดีใจมาก ไม่นึกว่าตัวเองจะได้เป็นนักขายมือทองค่ะ
นะครับติดต่อกันด้วย
ค่ะ
ตบมือมาทุกตาหน่อยครับขอบคุณด้วยครับ นะครับพี่แหม่มเชิญพี่แหม่มเชิญมา นะครับ ประธานอสมนะครับหมู่ 3แนะนำชื่อ
สวัสดีค่ะ นางสมจิตทับโหงค่ะ
นะครับ ครับ นะครับตอนนี้ทำอะไรตอนนี้ไม่ต้องทำเพราะตอนนี้ทำธุรกิจพร้อมมิตร 100% นะครับแต่วันนี้ถามว่าทำไมถึงตัดสินใจมาทำเพราะธุรกิจพร้อมมิตรเพราะอะไรตัวเองเป็นอะไรบอกเขาหน่อยดิ
ค่ะ
แต่ก่อนนี้เป็นทำไร่ทำสวนแล้วก็มาเป็นอสมค่ะ
ครับ
ก็คือที่ประทับใจมากที่สุดก็คือได้สุขภาพของเรากลับคืนมาจากที่แย่ที่สุด
นะครับ
พี่จะมากินข้าวที่นี่นะ
นะครับหมอนัดผ่าไม่ต้องผ่า
ค่ะไม่ต้องผ่า
นะครับ เสร็จแล้วนะครับภูมิใจไหมที่วันนี้ที่มาแล้วได้
ภูมิใจค่ะไม่นึกว่าจะได้นักขายมือทอง
ครับ ติดต่อกัน
3 เดือน
3เดือนนะครับงั้นตบมือให้กับพี่แหม่มหน่อยครับขอบคุณครับพี่แหม่มครับเดือนหน้าเอาอีกไหม
เอา
บอกหน่อย
เอา
ดังๆเอาอะไร
เอาค่ะ เอานักขายมือทอง6 เดือน
นะครับตบมือหน่อย พี่นอมพี่นอมมาพี่นอมมา อันนี้นะครับคนนี้นะครับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนักขายมือทองเดือนที่4นะครับบอกหน่อยทำไมถึงได้ติดต่อกัน4เดือนชื่ออะไรบอกก่อนแต่ก่อนทำอาชีพอะไร
ชื่อประนอมเจริญสลุงนะคะอาชีพเก่าก็คือแม่ค้าขายยำแหนมสัญจรนะคะ
ครับ
ก็คือไปตามตลาดนะคะ
ครับ
ก็ หัน มาทำพร้อมมิตรก็คืออันดับแรกก็สินค้าดีตอบโจทย์
ครับ
แล้วถ้าที่ได้เดือนที่4แล้วนะคะ ก็คือรู้ว่าท่านประธานมีโปรให้อยากได้โปร จัดโปรเมื่อไหร่จัดไป
สุดยอดยอดได้เดือน4เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตรงไว้ก่อนแล้วคราวนี้รู้แล้วได้แล้วเดือน4นะครับแล้วจะเอาให้ถึงปีหนึ่งเลยไหม
เอาให้ถึงที่สุดนะคะ
ตบมือพี่ประนอมหน่อยครับนะครับเพราะเดือนนี้ได้ตั๋วล่องเรืออยู่แล้ว
ขอบอกก่อนนะคะว่าตอนนี้ใจคือชนะใจตัวเองแล้วนะคะ ใจพร้อมกายพร้อมค่ะ พร้อมมิตรพร้อมเคียงข้างคุณค่ะ
เห็นไหมครับจากแม่ค้านะ นะครับไม่มีความมั่นใจทุกวันนี้ครับลุยเองครับไม่รอ upline แล้วนะ ส่งรูปให้ upline ดูทุกวันนะครับแล้วก็เจอป้าเลียนี่อีกท่านหนึ่งนะครับนะครับคู่ buddy คู่ buddy กับพี่นอมนะครับทำอาชีพอะไร เอาบอกชื่อก่อนบอกชื่อก่อน
ค่ะ ชื่อเฉลี่ยภูลลำนะคะ อาชีพที่ขายประกันอยู่ตอนนี้ก็ เป็นคนของพร้อมมิตรแล้วค่ะ
เป็นคนพร้อมมิตรแล้วนะครับนะครับแล้วทำไมตัดสินใจมาทำธุรกิจพร้อมมิตรมันดียังไง
ก็ผลิตภัณฑ์นะคะ
ผลิตภัณฑ์ดีนะครับ
สุขภาพตัวเองดีขึ้นแล้วก็พ่อกับแม่ก็เลยตัดสินใจเข้ามาอยู่กับพร้อมมิตรแล้วก็
รีบไปทำแล้วขายเลยรีบ
บอกต่อพี่น้องทุกคนค่ะ
นะครับหนึ่งคนหนึ่งตระกูลนะหนึ่งคนหนึ่งสังคมนะครับถ้าเราไปบอกเรื่อยๆขยายไหม
ขยาย
ขยายครับตอนนี้ป้าเหลี่ยมภาคภูมิใจไหมที่วันนี้ได้ขายมือทองติดต่อกัน3 เดือน
ภาคภูมิใจค่ะ
ครับแล้วคิดว่าเดือน4มาไหม ก่อนขอก่อนวันที่15ได้ไหมเดือน4เนี่ยได้ไหมบอกครับได้เอาบอกเลย
ได้
ครับตบมือให้กับพี่ประนอมหน่อยครับตบมือให้ป้าเหลี่ยหน่อยโทษที <laughs> ครูนาครูนาครูนาพูดผิดพูดถูกแล้ว ครับนี่ก็สุดยอดนะครับไม่แพ้กันนะครับทำออกทำงานทุกวันนะครับ
วรรณรัตน์ชูชื่นค่ะคุณนานะคะต้องขอขอบคุณพี่กันกัญญาวีที่มอบโอกาสดีๆให้กับคุณนาและก็ป้านาฏคุณนาฏดีนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะคุณนาก็คืออดีตเป็นเจ้าของเนอร์เซอรี่นะคะก็จะก่อตั้งเป็นโรงเรียนอนุบาลสุดท้ายก็มาตัดสินใจทำธุรกิจเครือข่ายเพราะว่าคุณนาเชื่อว่าธุรกิจเครือข่ายมันสามารถต่อความฝันเราได้ไม่ว่าเราจะฝันร้อยล้านหรือพันล้านนะคะแล้วที่สำคัญที่มาที่บริษัท Prommit Global จำกัดเพราะว่าคือท่านประธานและท่านรองเจ้าของบริษัทมีบริษัทที่มั่นคงค่ะแล้วก็มีเครื่องมือที่สามารถที่จะให้ใครก็ได้ที่มีความรู้หรือไม่มีความรู้สามารถนำเครื่องมือไปสร้างธุรกิจได้ถึงหลักร้อยล้านถึงพันล้านเพราะคุณามีเป้าหมายถึงพันล้านกับบริษัท
อืม ครับ ครับ
Prommit Global จำกัดคุณาเชื่อและศรัทธาตัวเองว่าคุณาทำได้เพราะบริษัทของเรานั้นมีเครื่องมือที่สุดยอดมากๆค่ะ
ครับ
วันนี้คุณาปลื้มมากๆที่ได้รับรางวัลนะคะเพราะว่าคุณาได้3เดือนติดต่อกันที่คุณาปลื้มเพราะว่าคุณาสามารถสร้างทีมงานให้รับรายได้เหมือนคุณาได้แล้วคุณาเชื่อว่าทุกท่านที่ไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถก็สามารถมาทำในบริษัท Prommit Global จำกัดได้นะคะเพราะว่าคนที่ไม่มีเงินลงทุนคนที่ไม่มีความพร้อมก็สามารถประสบความสำเร็จได้หลักร้อยล้านและพันล้านค่ะที่บริษัท
ครับ อ่า
Prommit Global จำกัดค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าครับตบมือให้คุณนาหน่อยครับอ่า
สุดยอดนะ
ครับเดี๋ยวเชิญพี่ต่อเลยครับพี่มาลีต่อเลยพี่มาลีครับ ครับ
สวัสดีค่ะ มาลีค่ะ
อ่านะครับอ่าครับ ก่อนมาทำพร้อมมิตรทำอาชีพอะไร
เสริมสวยค่ะ
ทำเสริมสวยตอนนี้ทำอยู่ไหม
ทำอยู่ค่ะ
ทำอยู่นะครับ
ตอนนี้ออกตามบ้านเลย
ออกตามบ้านนะครับ
ค่ะออกตามบ้าน
แล้วทำไมตัดสินใจมาทำธุรกิจพร้อมมิตรมันดียังไง
ตัวเองสายตาไม่ค่อยดีขับรถออกไปไหนไม่ได้
อ่าอ่า
อยากไปก็เลย
ครับ
กินกาแฟ
กินกาแฟ
ก็สายตาดีขึ้น
ครับเกิดจากผลิตภัณฑ์ดีนะครับรู้สึกวันนี้มาแล้วรู้สึกภูมิใจไหมได้นักขายมือทองติดต่อกันด้วยไหม
ต่อ
ติดกันรู้สึกภูมิใจไหม
ภูมิใจค่ะ
ครับ
ครั้งแรกค่ะ
ซึ่ง ครั้งแรกอ๋อครั้งแรกแล้วคราวนี้ตั้งแต่ทำมาหรือหลายๆที่อ่ะเคยได้ตำแหน่งอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่เคยทำไม่ทำ
ไม่เคยเห็นไหมครับวันนี้ครับมีที่เดียวนะครับในธุรกิจ Prommit Global เท่านั้นครับขอบคุณพี่มาเรียครับ เดี๋ยวเชิญพี่ต่อมาเลยครับ นะครับ พี่ยุพิน ฝรั่งอร่อยมากนั้นขอบ ฝรั่งอร่อยมาก หวานเจี๊ยบ
วันนี้ก็มี
ยุพินแก้วเนตรค่ะ
<laughs> ครับ
อาชีพปลูกฝรั่งขายนี่แหละค่ะ
ปลูกฝรั่งขายนะครับเก่งนะ
เจ้าของสวนมาเอง
ฝรั่งหวาน นะครับแล้วทำไมตัดสินใจมาทำธุรกิจพร้อมมิตรเอ่ย
บริษัทมาตรฐาน
อ่าครับ
ท่านรองประธานท่านประธานใจดี แล้วก็ผลิตภัณฑ์ ดีค่ะ
ผลิตภัณฑ์ดีนะครับประทับ
ประทับใจ
ใจประธานกับรองประธาน
ทุกท่านเลยค่ะ
ทุกท่านเลยใช่ไหมครับแล้ววันนี้รู้สึกไงบ้างภาคภูมิใจไหมที่บริษัทมีอย่างนี้ให้เกิดขึ้นกับ ผู้นำหรือนักขายทุกท่านที่ออกไปทำงานออกไปรบออกไปสู้เนี่ยรู้สึกไง
ภูมิใจค่ะ
เนาะประทับใจไหม
ได้ รางวัลนักขายมือทอง3 เดือนติดแล้ว
อ่าตบมือให้หน่อยครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเก้าอี้ตั้งหน่อย